ลงคลิปทุกวันแต่ยอดวิวไม่ขึ้นเลยทำยังไงดี ฟังคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่เป็นแบบนี้อยู่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้คือ เราได้ชัดเจนกับช่องของเราแล้วหรือยังนะคะ คือการที่เราเนี่ยชัดเจนในช่องของเราค่ะ ระบบ AI เขาจะนำส่งค่าการมองเห็นให้ตรงกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าหลายๆ คนเนี่ย เวลาที่เราไปกดหัวใจกดคอมเมนต์นะคะ ในช่องของอื่นๆ หรือว่าช่องของคนอื่นนะคะ หลังจากที่เวลาเราเข้ามาเล่นในช่องของเราเนี่ย เราก็จะเลื่อนฟีดไปเลื่อนฟีดไปนะคะ เราก็จะเจอในช่องลักษณะที่เราเคยไปกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ อย่างเช่นว่าวันนี้นะคะ เราชอบไปกดไลค์หรือว่าไปกดหัวใจนะคะ ไปคอมเมนต์ในช่องที่เขาชอบเต้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นระบบ AI นะคะเขาก็จะส่งคนที่ออกมาเต้นนะคะทำคลิป lip sync อะไรแบบนี้ให้กับเราอยู่เสมอๆใช่ไหมคะ ดังนั้นและนั่นแหละนะคะทุกคนวันนี้เราอยากให้คลิปของเราหรือว่าช่องของเราเนี่ยไปตรงกลุ่มเป้าหมาย คนกลุ่มไหนคือกลุ่มเป้าหมายของเรา เราอยากให้ใครติดตาม เราอยากให้ใครมีส่วนร่วมกับเรานะคะ เราก็ควรที่จะทำช่องให้ชัดเจนนะคะ เพื่อการนำส่งของระบบ AI ที่ถูกต้องและแม่นยำค่ะทุกคน และคลิปนี้นะคะ ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ว่ามีประโยชน์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าค่ะ